กราบสวัสดีท่านผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง A King นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเล่นกับเกมที่ผมเคยเล่นไปตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งโหลดกลับมาเล่นใหม่ สังเกตจากด่านได้เลยนะครับ ว่าด่านเนี่ย
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่โหลดแอป Shopee ตอน
โอเคตัดไปเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมลบเกมนี้ทิ้งแล้วก็โหลดมาใหม่เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ สังเกตจากด่านได้เลยนะครับ ว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อกด่านพวกนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี่นะครับมันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวมันเป็นตัวใหม่นะครับ จากทาง Arena เขามาให้เล่นฟรี ผมก็เลยอยากจะลองเล่นดู ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ มันชื่อว่า น้องถั่วน่ารักแล้วกัน ผมขอตั้งชื่อว่าน้องถั่วน่ารัก แค่นี้แหละ ตัวนี้นะครับที่เราจะมารีวิวกัน ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ไม่รู้อ่ะ มันบอกว่ามันเป็นตัวป้องกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันโจมตีได้เปล่านะ ผมไม่ได้ไปอ่านไม่ได้ไปอะไรมันเลยนะ จริงๆนะ นี่เรามาเล่นในด่าน arena กันเลยดีกว่า นี่นะครับสำหรับด่าน arena ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดยด่าน arena เนี่ยเราจะต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้เจ้าตัวนี้มา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ 2 วันแล้ว ซีซั่น 59 แล้วด้วย โอ้โห เยอะจัด ซึ่งถ้าเก็บไปเนี่ย อันนี้ 20 คือมัน 250ใช่ไหม 20 70 70 บวก 50 เป็น 110 180 ตรงประมาณตรงเนี้ยจะได้ 700 กว่าแต้มนะ โอ้โห เยอะจัดเลยผม โอ้โห แล้วด่านเพิ่งมาเล่นใหม่ๆแบบนี้ ไปกันเลย เร่งเสียงเกมให้มันดังขึ้น มาดูกันดีกว่าว่า โอ้ยเดี๋ยวบอสมันยืนแบบนั้นได้ด้วยเหรอ งั้นเราก็จะด่านนี้มันมีไก่ด้วย คือมันตัวปัญหาเนี่ยก็คือไก่นะครับ เอาตัวระเบิดไปแล้วกัน ก็บอก buff พระอาทิตย์แล้วก็เอา sunflower ไป แล้วก็เอาสองตัวนี้ไปแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าผมจะวางตัวไหนนะวางยังไงดีอะวาง sunflower ไปใช่ไหมแบบนี้บอสมาแล้วบอสมาแล้ว เจอพี่นะน้องวางได้เลยตัวหนามอะระวังพื้นอันตีแบบนี้มันอันตีเลยนะ ชื่อก็ไม่รู้นะเนี่ยเดี๋ยวลองเอาใหม่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันเปลี่ยนตายวะน่ะ ผมไม่รู้จักไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวที่ต่อยอยู่เนี่ยชื่ออะไรเนี่ยไม่รู้จักดู ดูว่าชื่อนะชื่อ ด่านนี้เขาแจกไอ้ตัวนี้เยอะมาก มาทางนี้ก่อนน้อง ช่างมันแล้วกันตัวที่มันทำอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยมันไปแล้วกัน อะไรวะน้า ตายไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโอ้ยวางอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำ power ทำ power มา โอ้โห โคตรเยอะเลยบอกแล้วแจกกันตีแจกทำไมไม่รู้เยอะแยะเนี่ย มาดิน้อง โอ้ย ulti โคตรเยอะเลยเอา ulti มาเพื่ออะไรเนี่ย วางอะไรไม่ค่อยได้เลย คือด่านนี้มันก็เป็นด่านแบบยากเลยนะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว โหดเกินไป โอ้โหดูดิครับดูดิครับดูเอา ซอมบี้ไอ้ด่านนี้มันโหดมากอุ้ยอุ้ย โอ้ย เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับเราตามเขาไม่ทันครับ เล่นมันเล่นมัน ก็เล่นมัน เออ เออเอ้ยค้างอะไรเฮ้ยเอ้ยค้างเอ้ยเดี๋ยวค้างให้ได้งอกอะ อะไรวะ โอเค จบกันแค่นี้แหละไม่ต้องเล่น พอ